ความแรง300กว่า นะแล้วเขาก็จามอย่างนี้ นะแล้วเขาก็จามใส่แม่3 ทีเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ ช่องกัปตันเบนเซ่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องเก็บของอเนกประสงค์จาก Shopee กันนะครับ นี่เพิ่งได้รับสินค้ามาหมาดๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอดีว่าของที่บ้านเริ่มจะรก พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย สั่งซื้อกล่องจาก Shopee มาใช้งานนะครับ เบ็ดเสร็จนี่น่าจะกล่องละ200กว่าบาทที่หาได้นะ ราคาดีสุดแหละ แล้วก็พับเก็บได้นะครับ ตัวกล่อง สามารถพับเก็บได้ นี่ให้ดูกัน อันนี้เป็นไซส์นะ เขามีไซส์ให้เลือกนะ เราซื้อมา3กล่อง เพราะว่าต้องการจะใส่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็นี่แยกกล่องได้นี่คือ1กล่อง250กว่าบาท ซื้อมา3กล่องนะครับ มาดูที่ตัวกล่อง ว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับ พับเก็บได้นะครับสำหรับ ตัวกล่องก็ง่ายๆเลย นี่เปิดฝาด้านบน ตรงนี้ตอนประกอบเนี่ยเขาจะแยกชิ้นมาให้นะครับ นี่เปิดฝาด้านบนออก ถ้าเราต้องการพับเก็บ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ด้านที่อยู่เสมอล่างเสมอบนนะ ถ้าพับทับกันมันก็จะซ้อนกันไม่ได้นะครับ พับลงมา แบบนี้ เสร็จเลย เหลือแค่นี้นะครับ สำหรับตัวกล่อง จริงๆถ้าเราถอดตัวนี้แล้วก็เอาตัวฝา วางทับบนได้อยู่ครับ เวลาเราจะเก็บจริงๆนะครับ ก็สะดวกนะเนี่ยเดี๋ยว ไม่ถึง10เซนนะครับ เก็บใส่ ซอกตรงซอกตู้ได้หมด แล้วก็ด้านล่างมีล้อ พอให้ไถใช้งานได้ แต่ว่าไม่ลื่นมากหรอก มันผลักไปมันก็เหมือนกับล้อไม่หมุนอะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ไหลไปได้ นะครับทำให้มัน เข็นได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะมีล็อกมันอยู่ มีล็อกมันอยู่นะครับ ประกอบง่ายเด็กก็ประกอบได้ สบายแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ นี่ แล้วก็เอาตัวฝานี้ ครอบลงไป เสร็จ ปิดล็อก นี่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราต้องการใส่ของชิ้นใหญ่เนี่ยก็เปิดด้านบน นะสมมุติว่า เปิดแค่ฝานี้ก็ได้นี่เห็นไหม ไม่ต้องเปิดตัวครอบ สีขาวนะครับ เปิดฝานี้เสร็จ ใส่ของชิ้นใหญ่ลงไป ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นี่ เก็บไปได้เลยกันฝุ่นด้วยเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านฝุ่นเยอะมากนะครับ นี่ เปิด แล้วก็สามารถจัดเรียง ระดับได้นะครับว่าเราจะเอา อันนี้เสร็จไป1กล่องละ นะครับ แล้วก็ มีของเพิ่มเติมที่เราจะเก็บนะครับ ก็สามารถหยิบใส่ลงไปได้เลย แบบนี้ นี่ครับ จัดเรียงได้ก็เพิ่มความ สวยงามในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็หย่อนมันลงไปง่ายๆก่อน อันนี้เราใช้งานบ่อย เราก็ปิด ปั๊บ ปั๊บ เด็กก็ประกอบได้นะใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราต้องการใช้งานของที่เราใช้งานบ่อยนี่เปิดตรงนี้ มันจะมีหูเพอร์ซี่เปิดให้พ่อหน่อยครับ เปิดด้านนี้ลูกเปิดด้านนี้ ดึงสลักออกมา ดึงเข้าหาตัวลูกแล้วก็เปิด ดึงตรงนี้ออกมาครับ นี่ แล้วก็หยิบของ นี่ที่เราใช้งานบ่อยๆตรงนี้ได้นะครับเก็บให้พ่อเหมือนเดิมระวังเลนลูก ปึ๊บ เก็บเข้าไปล็อก ฟึบเรียบร้อยเสร็จ อันนี้ก็เป็นของที่ใช้งานบ่อยๆนะ
คือใต้ท้องมีล้อด้วย
แล้วก็ใต้ท้องมีล้อเหมือนที่บอกไปนะครับ
นี่
ก็สะดวกดีใช้งานง่ายประกอบเป็นไหม ซี่ลองประกอบไหม
ล้อหน้ามันจะเหนียวเหนียวนะ
ลองทำให้ดูสิเนี่ย เด็กก็ถอดได้นะครับแค่เปิดตรงนี้ออกยกตรงนี้ออก ยกฝายกอันนี้ครอบออก สองมือระวังหักลูก นี่มันจะมีตัวครอบ ปึ๊บ นี่พับ ลงไปพับลงด้านในมันจะมีด้านล่างกับด้านบน ใช่ไหมเนี่ยถ้าเอียงเอียงแบบนี้ถ้าตรงนี้มันเอียงแบบนี้แสดงว่าพับผิดด้านนะครับ ต้องเอาด้านนี้ลงก่อนครับ ปั๊บฝั่งนู้นลง ปั๊บ ปั๊บ อ้าวทีนี้ปิด ปึ๊บเสร็จแล้วนี่คือวิธีการพับกล่องเก็บ กางขึ้นมาให้เพื่อนดูปึ๊บ อันนี้ตั้งปึ๊บ เงินขึ้นไปปึ๊บปึ๊บนี่มันจะมีล็อกมันอยู่สิเห็นไหม เห็นไหมครับแหละแค่นั้นแหละอันนี้ก็ดันเข้าล็อก แล้วก็เอาสีส้มมาครอบ เมื่อกี้ครบถูกแล้ว ใช่ครับ นี่นะครับ ก็ทำให้เหมือนกันทุกด้าน แน่น
รู้แล้วยายแอบเล่นมาริโออยู่ข้างล่าง
ทำอะไรปิดฝาคราวนี้
นี่ตรงนี้จะมีร่องให้เรา ตรงนี้จะเป็นบางโคลนแล้วตรงนี้มีอีกที่หนึ่งก็
วางล้อ เป็นบางโคนที่ไหนล่ะเขาล็อกครับ ปึ๊บปิดล็อกชุบ เรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กก็ประกอบได้นะครับ
แล้วก็วิ่ง แล้วก็ไปเลยวิ่ง
เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว รีวิวกล่องเก็บของอเนกประสงค์จาก Shopee ใครที่สนใจก็ ลองดูในลิงก์ได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ซื้อผ่าน Shopee SP Slayer ช็อปก่อนจ่ายที่หลังสบาย โอ้เก็บของแล้ว <coughs> โดนขโมยกล่องแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนวันนี้ใครที่กำลังหากล่องใช้งานก็ลองมาดูนะครับวัสดุดี วัสดุใช้ได้เลยนะครับ200กว่าบาท แข็งแรงดีนะครับน่าจะรับน้ำหนักได้พอสมควร แล้วก็ฝากติดตามช่องกัปตันเบนเซอร์ไว้ด้วยนะครับถ้ามีสินค้าอะไรก็จะมารีวิวกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ